ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC พรานหมีทุกท่านครับผม วันนี้ผมพาพี่น้องมาซ้ำผึ้งรอบสองครับ อยู่ไม่ไกลจากสวนยาง ไม่รู้ว่าน้ำจะดีหรือเปล่าพี่น้องรอบสองเนาะ ได้เตรียมตัวทำครบเรียบร้อยแล้วครับผม มากับไอ้เจ้าโดมเหมือนเดิม อากาศร้อนครับวันนี้ หยอดน้ำกรดเสร็จก็เลยมาลองซ้ำดูครับผม มา2 โล 3 โลก็ยังดีครับผม คนไหนเข้ามารับชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรานหมีด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กัน ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ต้นผึ้งเลยครับผม ครับ มาถึงผึ้งแล้วครับผม กะไว้2 โล 3 โล กะเยอะไปครับ โลเดียวไอ้โดมบอก นี่ครับผมดำๆปลายนิ้วเลยครับผม ไม่สร้างเท่าไหร่ครับ <laughs> รังไม่โตไม่สร้างออกเท่าไหร่ครับผม แต่ดีไม่สูงครับผม <laughs> ไอ้โดมบอกหมดแรงเลยครับไอ้เจ้าโดมก็บอกหมดแรงเลยครับ <laughs> มาดูผึ้งมันไม่สร้างครับผม สร้างไม่มาก แต่ก็ตีแล้วครับผม มาแล้วนี่สักกลมหนึ่งก็ยังดี <laughs> ไม่สูงเท่าไหร่ครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันด้านบนพี่น้อง เตรียมตัวเตรียมครบมาอย่างดีมาเห็นผึ้งแล้ว <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันด้านบนสักครู่ครับ สวัสดีบนต้นกับผึ้งรอบสองครับผม ดูครับ มาไล่ผึ้งชัดๆผมว่า <laughs> มีน้ำป่ะเนี่ยเอาแล้วมีอยู่พี่น้อง ประมาณโลนึงครับผม โอเคครับตั้งกล้องตัดครับผมขึ้นมาแล้วเนาะตัดครับ มาไล่ผึ้งชัดๆครับ ตัวอ่อนไม่มีเลยครับผม มีน้ำประมาณสักโลนึงหยอดรังนิดเดียวเองครับผมนี่ครับผมหยอดตามรูรังนิดเดียวไม่เยอะ ดีนะขึ้นไม่สูง นี่ครับผม น้ำในรูครับ นี่ครับ ประมาณโลงได้ครับผม นี่ครับผม ประมาณ 1 ขวดกลม 1 ขวดหงครับผม ไปครับผม ลงพี่น้อง ถือว่ารังนี้มาไล่ผึ้งครับผม อย่าลืมนะครับผม คนไหนเข้ามารับชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วย ได้น้อยครับรังนี้ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ไปครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม ครับ ลง ครับท่านผู้ชมครับ น้ำผึ้งเราได้หน่อยเดียว แต่ผมมาเจอบางสิ่งครับผม อยากจะให้พี่น้องได้ดูกัน 1 ปีมีหนเดียวครับผม ดู นี่ครับผม พี่น้องรู้จักไหม พี่น้อง FC รู้จักไหมครับนี่ แถวบ้านผมเขาเรียกเห็ดยูคาครับผม ดูครับผม ผมเก็บได้หน่อยนึงแล้วครับนี่ นี่ครับผม นี่ครับผม แจ๋วเลยครับแบบนี้ ดอกมันออกจะบานๆหน่อยแล้วครับผม นี่ หลายดอกอยู่ครับผม ทางอื่นไม่รู้เขาเรียกอะไรครับผม แถวบ้านผมเขาเรียกเห็ดยูคา 1 ปีมีหนเดียวครับผม ฝนตกฝนลงเนี่ยมันจะออกครับ ตามฤดูของมันเนาะ นี่ครับ นี่ครับ อู้ หลายดอกเลยพี่น้อง นี่ ไปครับ เจอของอร่อยแล้ว เดี๋ยวผมเก็บเห็ดก่อนครับผม อู้ นู่น สี่ห้าดอกเลย แก่เยอะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ข้างใน ข้างนอก ขาอวบๆเลยครับผม นี่พี่น้อง มันกำลังจะขึ้นอีกครับนี่ เห็นไหม นี่ครับ เนี่ย หัวเล็กๆเนี่ยครับผม จะโดมลงไปรอที่รถแล้ว <laughs> นี่ครับผม 1 ปีมีหนเดียวพี่น้อง กินอร่อยครับนี่ เนี่ยดูครับ กำลังออก ดูครับ เป็นอันนี้เลยอะ เขาเรียกอะไร เป็นกลุ่มปะ ดอกเล็กเต็มเลยครับเนี่ย กำลังจะออกอีกครับเนี่ย นี่ อย่างเงี้ยกินอร่อยครับนี่ ดอกตุมๆ นี่ครับ ดู นี่ อย่างเงี้ยครับ แกงใส่ย่านางครับพี่น้อง คนไหนเคยกินจะรู้ครับผม ว่ามันอร่อยขนาดไหน <laughs> ออกขมๆครับผม ครับท่านผู้ชมครับ ได้พอแกงครับ เห็ดเราวันนี้ นี่ครับผม นี่ครับ ดอกแบบนี้กำลังกินครับนี่ กำลังน่ากินเนาะ ดอกตะมุตะมิแบบนี้ มันแก่แล้วส่วนใหญ่พี่น้อง นี่ครับ แบบนี้แก่แล้ว พรุ่งนี้เน่าแล้วครับนี่ พรุ่งนี้ไม่ทันแล้วครับนี่ แบบนี้ถ้าเกิดพรุ่งนี้ก็บานจะเป็นอย่างนี้แหละครับผม มันปีหนึ่งมีหนเดียวครับพี่น้อง คนไหนเคยกินจะรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหนครับผม <laughs> อร่อยจริงครับผม ปีหนึ่งมีหนเดียว เขาเรียกเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดขมนะ แถวบ้านผมเขาเรียกครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็ได้ผึ้งมากลมหนึ่ง ประมาณกลมหนึ่งครับผม ผึ้งรอบสองเนาะ น้ำไม่ค่อยดีครับผม ได้เห็ดหม้อน้อยๆหนึ่ง ไอ้โดมก็ถือลงไปหน่อยหนึ่งครับผม เห็ดไอ้โดมมันหางไปข้างล่างเนาะ พอได้กินครับผม พอดีลงมาเดินลงมา มาเจอพอดี ไอ้ดอกที่ว่ากำลังขึ้นเล็กๆน้อยๆ พรุ่งนี้มาเก็บได้อีกครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเข้ามาเก็บตอนเช้าๆครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไว้เพียงนี้ครับผม คนไหนเข้ามารับชมใหม่อย่าลืมนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมสองน้าหลานด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน หิวข้าวด้วยครับผม ยุงก็เยอะด้วยพี่น้อง ไปครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย